สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดโปรนะครับ ที่ได้ลงไปเมื่อวานนะครับ ราคาชุดละ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะมีไกเซฟนะครับ ปีกโรลเลอร์ หรือว่าครอบไกนะครับ ถ้าท่านใดไม่เอาครอบไกสามารถเอา เปลี่ยนเป็นขา จับท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ ประมาณนี้สามอย่างนะครับ สอง สองชิ้นนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสามชิ้นนี้นะครับ หนึ่งพัน นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืนนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูนะครับ ส่งงานนะครับ มียี่สิบ กว่าท่านนะครับ กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ชุดนะครับ ชุดนี้ชุดโปรนะครับ สนใจก็สั่งมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชุดนะครับ ชุดโปรชุดนี้นะครับ ถ้าของหมดก่อน สามสิบ สิงหานี่ก็คือหมดเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ ก็รีบๆนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ราคา หนึ่งพัน นะครับ ไกเซฟ ปีกโรลเลอร์ เสิร์ฟยางได้ ล้อลูกปืนนะครับ จะเอา สี่สิบห้า หรือ สี่สิบ ก็ได้ แล้วก็ครอบไกหรือ หรือขาจับท่อก็ได้ หนึ่งอย่างนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ให้ดูงานนะครับ วันนี้ก็ท่านใดที่สั่งไว้เมื่อวานนะครับ เตรียมรอรับของได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับ สักพักแล้วจะไปแล้วนะครับ ไปจัดส่งของนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ ส่งงานเลยนะครับ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ สามอย่าง หนึ่งพัน ปกติถ้าสามอย่างนี้ ที่ผมขาย ถ้ารวมทั้งสามอย่างนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ พร้อมส่ง นี่ผมจัดราคาโปรให้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน เป็นไกเซฟนกนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นไกเซฟนก นี่ขึ้นเซฟเหนียวไม่ไปนะครับ นี่ปลดเซฟนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดไก่ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปตะกี้นะครับ ก็มาให้ดูส่งของวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ลูกค้าท่านใด สมมติสั่ง วันวันนี้ก็ส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ถ้าสั่งช่วงเช้าก็ส่งให้วันนี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็จะมีวันนี้ก็จะมีชุดรางอยู่ประมาณ สิบกว่าชุดนะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างนอกอีกนะครับยัง ยังไม่ได้เขียนรายชื่อนะครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับอุปกรณ์นะครับ สวัสดีครับ